ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Shift and Drift วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังถูกจับตามองอย่างมากในตลาดโลก และกำลังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย นั่นก็คือ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก รถที่ถูกออกแบบมาเพื่อสะท้อนความหรูหรา ความล้ำสมัยและความสะดวกสบายที่ตอบโจทย์ทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นในเมืองที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบหรือการเดินทางไกลที่ต้องการความมั่นใจ Corolla Cross รุ่นใหม่นี้ถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่ Toyota ตั้งใจพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบสนองผู้บริโภคที่มองหาความลงตัวระหว่างความสปอร์ต ความประหยัดและความปลอดภัย สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Toyota ได้มีการปรับปรุงดีไซน์ทั้งภายนอกและภายในให้ดูหรูหราและทันสมัยมากขึ้นกว่าเดิม โดยเน้นเส้นสายตัวถังที่เฉียบคม ไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกดุดันและล้ำสมัย เสริมด้วยกระจังหน้าที่ใหญ่และมีมิติชัดเจน ทำให้ภาพลักษณ์ของ Corolla Cross ดูโดดเด่นและแตกต่างจาก SUV ทั่วไปในกลุ่มเดียวกันอีกทั้งยังมาพร้อมล้ออัลลอยลายใหม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เพิ่มความสปอร์ตและมั่นใจบนท้องถนน บรรยากาศภายนอกของ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อสื่อถึงความทันสมัยและพรีเมียม สีเทาเมทัลลิกหรือสีเทากลอสซี่กลายเป็นสีที่ได้รับความนิยมมากในรุ่นนี้ เพราะช่วยขับเส้นสายของตัวรถให้เด่นชัดและดูแพงขึ้น นอกจากนี้ระบบไฟท้ายเลดแบบใหม่ยังให้แสงที่คมชัดและโดดเด่นทั้งกลางวันและกลางคืน เพิ่มความปลอดภัยและความสวยงามไปพร้อมกัน ตัวรถยังคงมีขนาดที่กระทัดรัดพอเหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง แต่ยังคงให้พื้นที่กว้างขวางสำหรับผู้โดยสารและสัมภาระ เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารของ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก คุณจะได้สัมผัสกับความรู้สึกที่แตกต่างจากเดิม ห้องโดยสารถูกตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง เบาะหนังแท้ที่มีการเย็บตะเข็บอย่างประณีตพร้อมระบบปรับไฟฟ้าเพื่อรองรับทุกสรีระ แผงคอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่ให้มีความหรูหราและใช้งานง่าย มาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้โดยไม่ต้องละสายตาจากถนนระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงให้ประสบการณ์ฟังเพลงที่เต็มอิ่มและคมชัด นอกจากนี้ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ยังใส่ใจเรื่องความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ด้วยพื้นที่วางขาที่กว้างขึ้นเบาะหลังพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ ทำให้การขนของหรือสัมภาระขนาดใหญ่เป็นเรื่องง่าย ระบบปรับอากาศแยกส่วนสำหรับผู้โดยสารตอนหลังช่วยให้ทุกที่นั่งเย็นสบายเท่าเทียมกัน ภายในยังมีไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับโทนสีได้หลายเฉดเพิ่มบรรยากาศที่หรูหราในช่วงกลางคืน ในด้านสมรรถนะการขับขี่ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ที่พัฒนาใหม่เพื่อให้ทั้งความแรงและความประหยัด มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริด โดยเครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่นี้ให้การตอบสนองที่รวดเร็วขึ้น อัตราเร่งที่ดีขึ้นและยังคงรักษาความประหยัดน้ำมันอันเป็นเอกลักษณ์ของ Toyota เอาไว้นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหน้าที่เน้นการประหยัด หรือรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อที่ให้ความมั่นใจในการลุยทุกสภาพถนน ระบบความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก เพราะมาพร้อมเทคโนโลยี Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดที่รวมระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆไว้อย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบตรวจจับคนเดินถนน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ในทุกเส้นทาง Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ยังเน้นการเชื่อมต่อกับเทคโนโลยีดิจิทัลมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเพื่อสตาร์ทรถจากระยะไกล ตรวจสอบสถานะรถ หรือแม้กระทั่งหาตำแหน่งที่จอดรถผ่าน จี พี เอส ได้อย่างสะดวกสบายทั้งหมดนี้ทำให้รถคันนี้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีและความสะดวกสบาย ในแง่ของราคา Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเปิดตัวในตลาดโลกด้วยราคาที่แข่งขันได้ โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสน บาทในประเทศไทยขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก รุ่นไฮบริดที่มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยและระบบความปลอดภัยขั้นสูงอาจมีราคาสูงกว่านี้ แต่ก็ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ผู้ขับจะได้รับ ทั้งในด้านคุณภาพสมรรถนะความปลอดภัยและเทคโนโลยีที่ครบครัน สรุปแล้ว Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ถือเป็น SUV ที่ตอบโจทย์ทุกด้านอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ล้ำสมัยห้องโดยสารที่หรูหราและกว้างขวาง เทคโนโลยีที่ทันสมัยสมรรถนะที่ทั้งแรงและประหยัดรวมถึงระบบความปลอดภัยที่ครบถ้วน ทำให้รถรุ่นนี้เหมาะสำหรับครอบครัว คนทำงานและคนรุ่นใหม่ที่กำลังมองหารถยนต์ที่มีทั้งความสวยงาม ความสะดวกสบายและความมั่นใจในการขับขี่ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงแต่เป็นรถสำหรับการเดินทาง แต่ยังสะท้อนถึงรสนิยมและสไตล์ชีวิตของเจ้าของรถอีกด้วย Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์ SUV รุ่นใหม่ที่มุ่งเน้นเรื่องดีไซน์และความหรูหราเท่านั้น แต่ยังเป็นผลลัพธ์จากการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของ Toyota ที่ต้องการให้รถคันนี้เป็นตัวแทนของความก้าวหน้าทางวิศวกรรมยนตรกรรมและความใส่ใจในความต้องการของผู้ใช้ทั่วโลก ในตลาดที่การแข่งขันสูงการออกแบบ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ให้โดดเด่นและแตกต่างถือเป็นกลยุทธ์สำคัญที่ Toyota ใช้เพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำในตลาดรถยนต์ SUV ขนาดกลาง ถ้ามองลึกลงไปในรายละเอียดของงานดีไซน์ภายนอก Toyota ให้ความสำคัญกับการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งและความหรูหรา เส้นสายบนตัวถังไม่เพียงแต่เพิ่มความสวยงาม แต่ยังช่วยในเรื่องอากาศพลศาสตร์เพื่อให้รถวิ่งได้อย่างลื่นไหลและประหยัดพลังงานมากขึ้น ด้านหน้าของตัวรถที่มีไฟเลดดีไซน์ใหม่แบบโปรเจคเตอร์ไม่เพียงให้แสงสว่างที่คมชัดในทุกสภาพถนน แต่ยังทำให้รูปลักษณ์ดูมีพลังและมั่นใจมากขึ้น ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสันคมชัดที่สะท้อนความสปอร์ต ส่วนด้านข้างถูกออกแบบให้มีความสูงกำลังดี ทำให้การขับขี่ในเมืองคล่องตัวแต่ยังให้มุมมองกว้างขณะขับ ล้ออัลลอยลายใหม่ที่ Toyota เลือกใช้มีขนาดใหญ่และมีความเงางาม ช่วยเพิ่มมิติของความสปอร์ตให้ตัวรถอย่างชัดเจน การออกแบบเส้นโค้งบริเวณซุ้มล้อและแนวหลังคาที่ลาดเล็กน้อยทำให้ภาพรวมของรถดูทันสมัยและมีความพรีเมียมมากกว่ารุ่นก่อนๆด้านท้ายของ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ก็ไม่ธรรมดาไฟท้ายเลดแบบเส้นแนวนอนช่วยเพิ่มความหรูหราและทำให้มองเห็นได้ชัดเจนแม้ในระยะไกล กันชนหลังดีไซน์ใหม่เพิ่มความแข็งแรงและดูมีพลัง เสริมภาพลักษณ์ของ SUV ที่พร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ หากพูดถึงภายใน Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เน้นความสะดวกสบายและเทคโนโลยีมากขึ้น เบาะนั่งออกแบบใหม่โดยใช้วัสดุคุณภาพสูงที่ไม่เพียงให้ความรู้สึกนุ่มสบาย แต่ยังทนทานต่อการใช้งานในระยะยาว การตกแต่งด้วยโทนสีเข้มสลับกับแสงไฟ ambient light ทำให้ห้องโดยสารดูหรูหราในทุกมุมมอง พื้นที่เก็บสัมภาระก็ถูกออกแบบให้มีความกว้างขวางขึ้น รองรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ระบบเทคโนโลยีภายในก็ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของรุ่นนี้ หน้าจอขนาดใหญ่กว่าเดิมที่ถูกติดตั้งตรงกลางแผงคอนโซลสามารถควบคุมได้ทั้งระบบนำทาง มัลติมีเดียการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และระบบความปลอดภัยต่างๆ ได้อย่างครบครันเสียงจากลำโพงรอบทิศทางที่ติดตั้งในตำแหน่งที่เหมาะสมทำให้การฟังเพลงหรือรับชมความบันเทิงในรถกลายเป็นประสบการณ์ที่เหนือระดับ สำหรับระบบการขับเคลื่อน Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งแบบเครื่องยนต์เบนซินที่พัฒนาใหม่ให้มีประสิทธิภาพสูงและการเผาไหม้ที่สะอาดมากขึ้น รวมถึงเครื่องยนต์ไฮบริดที่ได้รับความนิยมสูงสุด ซึ่งเครื่องยนต์ไฮบริดนี้ไม่เพียงให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและเงียบ แต่ยังประหยัดน้ำมันอย่างมากเหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการความคุ้มค่าในระยะยาว การปรับปรุงระบบเกียร์ ซี วี ที รุ่นใหม่ยังช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่น และตอบสนองต่อการเร่งได้อย่างเป็นธรรมชาติ Toyota ยังไม่ลืมที่จะใส่ระบบกันสะเทือนที่พัฒนาใหม่เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ ลดแรงกระแทกและคงความมั่นคงแม้ในเส้นทางที่ขรุขระ ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าแบบปรับน้ำหนักตามความเร็วช่วยให้ผู้ขับควบคุมรถได้ง่ายขึ้นในเมือง และยังคงความมั่นคงเมื่อขับด้วยความเร็วบนทางหลวง ในด้านความปลอดภัย Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มาพร้อมแพ็กเกจ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่รวมเอาระบบป้องกันการชน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยเบรก ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และระบบตรวจจับวัตถุรอบคันทำให้การขับขี่มีความมั่นใจมากขึ้นทุกสถานการณ์ กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้การจอดรถในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่าย และยังช่วยลดอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ อีกหนึ่งสิ่งที่ Toyota ภูมิใจนำเสนอคือความสามารถในการเชื่อมต่อกับเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ ผู้ขับสามารถใช้แอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนเพื่อสั่งงานฟังก์ชันต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทรถเปิดแอร์ล็อกรถหรือตรวจสอบสถานะของแบตเตอรี่ในรุ่นไฮบริด ซึ่งทั้งหมดนี้สะท้อนถึงการพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ยุคดิจิทัลที่ผู้ขับต้องการความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ด้านราคาของ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจเพราะแม้จะมาพร้อมเทคโนโลยีและความหรูหราที่เพิ่มขึ้น แต่ Toyota ยังคงวางราคาที่สามารถแข่งขันได้ในตลาด โดยในประเทศไทยคาดว่าราคาจะเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทไปจนถึง หนึ่งจุดหก ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชันที่เลือก ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดเดียวกันแล้ว Corolla Cross ยังคงได้เปรียบเรื่องความคุ้มค่า ความทนทานและบริการหลังการขายของ Toyota ที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ไม่เพียงแค่ในประเทศไทยเท่านั้น Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ยังถูกคาดหวังว่าจะเป็นรถที่ได้รับความนิยมในตลาดโลก โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาที่มีความต้องการรถ SUV ขนาดกลางที่ทั้งหรูหราและประหยัดพลังงานสูง ในบางประเทศอาจมีการเปิดตัวรุ่นที่รองรับระบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบหรือ Plug-in Hybrid เพื่อตอบสนองต่อนโยบายด้านสิ่งแวดล้อม ในภาพรวม Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก จึงถือว่าเป็นมากกว่ารถ SUV ธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของความล้ำสมัยที่ผสมผสานทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีความสะดวกสบายความปลอดภัยและความคุ้มค่าไว้ในคันเดียวทำให้ผู้ที่ได้ครอบครองรถคันนี้ไม่เพียงแค่ได้พาหนะสำหรับเดินทาง แต่ยังได้สิ่งที่สะท้อนถึงรสนิยมและความทันสมัยของชีวิตยุคใหม่